ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกับเซลแปะนะครับเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับก็นะครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสเด้อพี่น้องนะครับมาประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งโปรโมชั่นนะครับแจ้งโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์ 2568เด้อพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเซลแปะเด้อพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ นะครับมื้อนี้วันที่4เด้อพี่น้องวันที่ ใช่ไหม3หรือ4 <laughs> นะครับเสียแปรลืมมือแล้วนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ 2568นะครับมื้อนี้นะครับก็นะครับมื้อสันวันดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามเซลแปะเด้อนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมื้อนี้นะครับวันนี้นะครับ เราจะแนะนำโปรโมชั่นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผู้ใดที่กำลังเบิ่งรถแทรกเตอร์นะครับจอห์นเดียร์นะครับเอาไว้ใส่งานนะครับบ่ว่าจะเป็นงานไร่งานนานะครับผมตรงนี้นะครับฝ้าวเลยนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ เพิ่นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงเนาะของเดือนที่แล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่เดือนนี้นะครับยังใช้โปรของเดือนมกราอยู่เด้อพี่น้อง ยังใส่โปรเก่าอยู่นะครับ ว่ารถ จากแรงนะครับใช้โปรของเดือนมกราคม68อยู่เด้อนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เด้อเซลแปะนะครับ080นะครับ010 9381ครับผมตรงนี้นะครับ โปรในเดือนนี้ก็ยังทันอยู่นะใครที่ สนใจ รถไถจอห์นเดียร์ นะครับแถมอุปกรณ์ด้านหน้ากับผ่านหลังเด้อพี่น้องนะครับมีแค่รุ่นเดียวที่แถม3ชิ้นนะครับรุ่น 3036E นะครับขนาด36แรงม้าแถมด้านหน้าแถมผานพวนแล้วก็ ตัวปั่นโรตารี่เด้อพี่น้อง นะครับผมตรงนี้อ่ะมื้อนี้นะครับเซลแปะสิแจ้งราคารถเด้อนะครับราคารถนะครับผมราคารถพร้อม โปรโมชั่นนะครับดีๆกับลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่กำลังมองหาคู่มือนี่ครับเพิ่นเห็น รถนะครับ เขารณรงค์แม่นบ่พี่น้องบ่ให้ตัด บ่ให้เผาอ้อยเนาะนะครับผมเขาก็จะหารถคันน้อยนะครับรถ28แรงนี่แหละไปตีใบอ้อยนะครับสางใบอ้อยทำให้ ตัดอ้อยง่ายขึ้นนะครับเซลแปะนะครับทาง AC Tractor เพิ่นมีขายเครื่องสางใบอ้อยเครื่องตัดอ้อยเด้อพี่น้อง ยี่ห้อช้างแท็กเตอร์นะครับผู้ใดที่สนใจก็เข้ามาติดถามว่าติดได้ ทุกยี่ห้อบ่เซลแปะ ติดได้ทุกยี่ห้อนะครับ รถเฮานะติดได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับเฮามีเครื่องสางใบมี เครื่องตัดอ้อยนะครับผม คู่มื้อนี้นะครับทางโรงงานบางทีเพิ่นกะบ่ให้เผาอ้อยเนาะครับพี่น้องนะครับ มันผิดกฎหมายบางทีก็ได้นะครับ เขาก็หารถที่เข้าไปสางใบอ้อย เข้าไปสางใบอ้อยเสร็จแล้วก็หารถตัดอ้อย บางคนก็ยังใส่คนตัดอ้อยอยู่นะครับ บางคนก็ใส่รถ เฮามีรถก็ใส่รถไปเข้าไปตัดอ้อยก็ได้คือกันพี่น้องนะครับ มันง่ายนะครับ ทุกวันนี้ทำการเกษตรคือง่ายมาก ขอแค่มีเครื่องมือนะครับ รถแทรกเตอร์หรือเครื่องมือต่างๆนะครับ อ่ะ คันนี้ครับ 28 แรงเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่หารถที่จะไปเข้าโรงอ้อย ตีใบอ้อยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันของเดือนนี้เลยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เฮานี่แหละนะครับผม ที่เบิ่งคลิปเซลแปะนะครับ ผู้ใดนะครับที่เบิ่งคลิปอยู่นะครับ เฮาเบิ่งไว้ว่าคลิปที่เฮาเบิ่งน่ะมันอัปเดตปัจจุบันบ่เนาะนะครับผม บางทีก็คลิปมันหลายปีแล้วนะครับ มันอาจสิหมดเขตโปรโมชั่น ก็โทรมาหาสอบถามเซลแปะก่อนก็ได้ว่าโปรมันเป็นจังใดในเดือนนี้ เดือนที่เฮาอยากได้รถนะครับ อันนี้เซลแปะแนะนำเด้อครับ ตรงนี้นะครับ ก็รุ่น 28 แรงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อนะครับ เพิ่งจะไลฟ์สดกันเด้อครับมื้อนี้นะครับผม หากก็ได้ 3-4 นาทีนะครับ เซลแปะไลฟ์สดๆกันเห็นๆเลยนะครับ 28 แรงราคา 520,000 เด้อพี่น้องนะครับ เอาโตรถไปแบบนี้เลยครับ เครื่องสางใบอ้อยก็เพิ่มอีก 40,000 กว่าบาทเด้อครับ ผู้ใดอยากได้เครื่องสางใบนะครับ รถคันนี้จุดเด่นก็มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งดับ มีทั้งตัวนี่ครับ เฟืองท้ายใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ สามารถยกอุปกรณ์ บ่ว่าจะเป็นเครื่องสางใบ บ่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ 910 กิโลกรัมนะครับ รถ 28 แรงยกได้ 910 กิโลกรัมนะครับ ลูกค้าบ่ต้องกังวลว่าระบบไฮดรอลิกมันสิยกช้ายกเร็วนะครับ รถคันนี้นะครับ 520,000 บาทเด้อครับผม ตรงนี้นะครับ อยากได้โปรโมชั่นก็โทรมาหาเซลแปะได้นะครับผม ตรงนี้มีส่วนลดให้ด้วยอีกนะครับผม ตรงนี้นะ อ่ะ คันที่ 2 นะครับ รุ่นนี้ จอห์นเดียร์ตอนนี้นะครับ มีแค่รุ่นเดียวนะ ที่แถมอุปกรณ์ 3 อย่างเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นดันนา ผานพรวน โรตารี่ โรตารี่ก็คือตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวปั้นดินนะครับ ตัวนี้นะครับ รถคันนี้ใช้ผานใบ 22 นิ้ว โรตารี่เมตร 65 นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตัวรถมันอยู่ที่ 644,500 บาทเด้อ ได้ครบหมดเลยครับ ราคานี้นะครับ สำหรับโปรในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้อุปกรณ์ 3 อย่างเลย ถามว่าเรทดาวน์ขั้นต่ำนะครับ ตั้งแต่ 28 แรงนะครับ ถึง 50 แรงก็คือ 20% เด้อครับพี่น้อง เฮาอยากดาวน์หลายกว่านี้ก็ได้คือกันนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับผม โอเคครับ ไปคันต่อไป คันที่ 2 3 นะครับ คันที่ 3 เนาะ รถ 40 แรง ตัวนี้เป็น 5040D ครับ ตัวนี้ขนาด 40 แรงม้านะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2009 นะครับนี่ตัวนี้ใครที่มองหารถทำนานะครับผมแล้วก็เฮ็ดอ้อยก็ได้เฮ็ดมันก็ได้นะครับผมตัวนี้นะครับก็ใช้คันนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์ตัวเดียวกันฮอด75แรงเด้อเครื่อง2009นะครับแต่ว่าราคาสุดคุ้มครับตัวนี้นะครับ ตัวรถอยู่ที่ 689,500 บาทนะครับได้อุปกรณ์ชุดใบมีดด้านหน้า 45,100 ไปฟรีผานหลังเลือกได้ครับจะเอาผาน5หรือผาน6ได้ฟรีนะครับผมตัวนี้เลือกได้เลยนะครับผมจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอา5หรือ6ก็ได้นะครับผานหลังเนาะนะครับระบบเกียร์เดินหน้า8ถอยหลัง4เกียร์นะครับตัวนี้สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้นะครับ 1,600 กิโลกรัมเด้อพี่น้องนี่หรือตัน6นะครับตัน6นะครับ จุดเด่นของจอห์นเดียร์ก็คือที่เสี่ยแป๊ะได้อธิบายของทุกคลิปเลยล่ะนะครับเฟืองท้ายใหญ่เพลาตรงนะครับตัวนี้ มี draft control ด้วยนะฮะเลี้ยงผานอัตโนมัตินะครับใช้ผานรูสลักใหญ่นะครับ 689,500 ได้อุปกรณ์ด้านหน้ากับผานหลังเด้อโรตารี่ซื้อเพิ่มเด้อพี่น้องโรตารี่บวกเข้าไปอีกถ้าอยากเอาโรตารี่กับราคาอยู่ เมตร85อยู่ที่ 64,600 ถ้าผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ก็โทรมาหาเสี่ยวแปะได้นะครับตัวจอบหมุนเด้อ นะครับอ่ะคันต่อไปเป็นรุ่น 50 45D หรือ 46 แรงม้าครับตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรนะครับพี่น้องตัวนี้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ 40 แรงนะครับตัวนี้นะครับผมล้อหลังมันสีใหญ่กว่าแน่นะครับล้อหลังมันสีใหญ่กว่ารถ 40 แรงนะครับตัวนี้ ล้อหน้าเท่ากัน จุดที่แตกต่างกับ 40 ตัว 46 มันจะมี oil cooler ครับนี่ครับตัวระบายความร้อนในกองน้ำมันเครื่องเด้อพี่น้องนี่นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 785,000 บาท ได้อุปกรณ์ดันหน้ากับผานหลังเด้อพี่น้องแถม2อย่างเด้อนะครับสำหรับ 46 แรงนะครับ นะครับผู้ใดอยากผ่อนจากดาวสามารถ โทรมาหาเซลแปะได้นะครับผมตรงนี้ได้นะครับหรือจะซื้อเงินสดก็ได้คือกันนะครับบ่ยากครับพี่น้องตัวนี้นะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศสามารถซื้อได้บ่เซลแปะได้ครับ ได้เมดนะครับขอแค่โทรมาหา นี่ครับรถรุ่นนี้เป็นรุ่น 50 50E ครับพี่น้อง50แรงด้วยครับตัวนี้นะครับ50 50E 50แรงม้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหม่ล่าสุดเพลาหนาใหญ่นะครับเป็นเพลาตรงเพลาแบบเปิดนะครับพี่น้องนี่เพลาเปิดนะครับผมตัวนี้ล้อหน้าขนาด 9.5 24 นิ้วเด้อล้อหน้านี่ข้อดีนี่มันเป็นเฟืองจักรวาลพี่น้องรถรุ่นนี้นะครับถ้ารถ50แรงแรงมาท่อกันนี่ครับ มันสิบ่มีได้พี่น้องแต่ว่าจอห์นเดียมันจะมี ดุมล้อหน้ามันจะเป็นเพลาแบบนี้ แล้วก็ด้านในนี่เป็นเฟือง 3 ตัว 3 ลูก หรือเขาเรียกว่าเฟืองจักรวาลนะครับคือกันกับรถแมคโครนั่นแหละพี่น้อง นี่ ดุมเพลาตรงใหญ่นะครับผมนี่ใหญ่แห้ง ใช้เพลาหน้าเหมือนกันกับรถ 55 65 75 ถึง 90 แรง นะครับพี่น้องนี่ล้อหลัง ขนาด 16.9 28 นะครับ เห็นบอพี่น้องสังเกตได้บอว่า ล้อหลังกับล้อหน้าสามารถขยายล้อได้ 5 ระดับด้วยครับปรับได้ปรับเข้าปรับออกได้ 5 ระดับนะครับนี่ครับผมตรงนี้นะครับ ถามจุดเด่นตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใหญ่นะครับ เป็นแรงบิดสำรองมันหลายพี่น้อง50แรงมีอยู่บ่50แรง แรงบิดฮอด 229 นิวตันเมตร ในรอบ1,100 1,200นะครับ รอบเครื่องต่ำเด้อผู้ใดว่ารถจอห์นเดียร์รอบเครื่องจัดนะ รถรุ่นนี้เป็นรอบเครื่องต่ำเด้อพี่น้อง2001เด้อ เครื่องยนต์ 3 สูบก็จริง แต่ว่าตัวนี้มีเทอร์โบนะครับเดี๋ยวเซลแปะให้เบิง oil cooler ก็มีตัวนี้ oil cooler ก็มีนะครับผม oil cooler ก็ได้คือกันนะครับพี่น้องใหญ่แห้งครับรถ50แรง นะครับตัวนี้นะครับผม นะครับนี่ครับ3สูบให้ดูชัดๆเลย 1 2 3นะครับใหญ่เท่าแขนนะครับ1 2 3เทอร์โบจากโรงงานนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยจากนะครับรถเป็นรถนำเข้าเด้อครับพี่น้อง นะครับ ระบบเกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ เดถอยหลัง 4 เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ clutch shift ครับพี่น้อง ต้องหยุดรถก่อนนะครับ ถึงจะเข้าเดินหน้าถอยหลังได้นะครับชะลอรถก่อนเด้อพี่น้องรถรุ่นนี้นะครับ ผู้ใดที่ใส่รถรุ่นนี้อยู่เหยียบคาดดังแก้แกล้งในเศร้ารถเด้อครับพี่น้อง นะครับผมอันนี้ต้องชะลอรถก่อนถึงจะเหยียบเข้าเดินหน้าถอยหลังนะครับผมน้ำหนักรถ 2 ตัน1นะครับ2,001เด้อพี่น้อง ยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ 2,000 กิโลกรัมใหญ่บ่ครับ50แรงมีอยู่บ่พี่น้องยกได้ 2 ตัน นะครับยกได้ถึง 2,000 กิโลนะครับใช้ผาน 24 นิ้วโครงยาว นะครับ 24 นิ้วโครงยาว ใช้โรตารี่เมตร85 95 ได้สบาย ที่จริง 2 เมตรก็ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเซลแปะโบแนะนำเด้อนะครับ ที่จริงก็ใส่ได้คือกัน เพราะว่าตัวเฟืองท้ายมันเป็นตัวเดียวกันกับซุ้มใหญ่ๆเลยนะครับผมรถ50ตัวนี้นะครับผมนี่เบิ่งเอาเฟืองใหญ่บ่ ด้านในนะครับเป็นเฟืองจักรวาลนะครับเป็นเฟืองจักรวาล นะครับมีจุดอัดจระบีด้วย ผู้ใดใช้รถรุ่นนี้อยู่อัดจระบีต้องอัดหลายเด้อครับมงนี่อัดเข้าปืดปืดก็พอบ่ต้องอัดเข้าหลายเด้อนะครับผมตรงนี้ถ้าอัดเข้าเยอะๆมันจะไปผสมกับ น้ำมันไฮเข้าไปนะครับพี่น้องนี่ถังน้ำมัน 68 ลิตรใหญ่ นะครับถังน้ำมันใหญ่นะครับสำหรับตัว50แรงราคาตอนนี้เด้อพี่น้องได้อุปกรณ์ดันนากับผานพ่วนผานหลังนะครับก็คือผาน5หรือผาน6นะครับฟรีไปเลยนะครับใครก็เข้าไปซื้อเพิ่ม จากราคา 132,200 ลดเหลือ 903,000 หมื่นนะครับ930,000ครับพี่น้องได้อุปกรณ์ทั้งหน้าและหลังนะครับผมตรงนี้นะครับดาวเริ่มต้น 20% เด้อครับตัวนี้ลูกค้าจะเอาแบบมีงวดย่อยจะเอาแบบบ่มีงวดย่อยก็ได้คือกันได้หมดหรือจะส่งเป็นรายเดือนก็ได้แล้วแต่เฮา เอาตามความสะดวกสบายของเฮาเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับอ่ะมาดูรุ่นต่อไปเป็นรุ่น 5055E นะครับ ซีรีส์ 5E นะครับตัวนี้ล้อหน้า 12.4 24 นะครับล้อหลังจะเป็น 18.4 30 ล้อหลังสิใหญ่กว่าเด้เห็นบ่เปรียบเทียบกับ50แรง แต่ว่าอนาคตเราสามารถใส่ล้อตัวนี้ได้นะครับล้อใหญ่ได้เด้อพี่น้องนะครับผู้ใดใส่รถ 50E นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้จะไม่มีเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับตัว55ธรรมดานะครับมันมี2รุ่นนะครับ55แบบ12กับ55แบบธรรมดาตัวนี้เป็นธรรมดาไม่มีเทอร์โบนะครับผมระบบเดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง3เด้อนะครับพี่น้องเป็นเกียร์ clutch shift ต้องหยุดรถก่อนถึงจะเข้าเกียร์ได้รุ่น 5055E นะครับพี่น้องเนี่ยครับผมตรงนี้ราคา 1,115,500 บาท นะครับ ตัวนี้ได้ด้านหน้ากับผ่านหลังคือกันครับโปรโมชั่นอุปกรณ์2อย่างเด้อพี่น้อง มาดูคันต่อไป55คือกันครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็คือเดินหน้า12ถอยหลัง12เกียร์เป็นเกียร์ power reverser บ่แม่นเกียร์ shuttle เด้อ ผู้ใดเซลผู้ใดว่าเกียร์ shuttle บ่แม่นเด้ออันนี้เป็น power reverser นะเข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับนี่ครับ แปลอ่านออกอยู่เนาะ power reverser นะครับตัวนี้นะครับระบบ PTO เป็นไฟฟ้าเด้อครับพี่น้อง ด้านในเครื่องเดี๋ยวแปะเปิดให้เบิ่งตัวนี้มีเทอร์โบ ผู้ใดมักเทอร์โบเอาตัวนี้55นี่ครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอินเตอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ เข้าไปที่ เทอร์โบห้องเครื่องนะครับแล้วก็ oil cooler ของน้ำมันไฮดรอลิกเด้อพี่น้องมีพร้อมโอ้ คักอยู่ครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็3สูบเหมือนกัน1 2 3แต่ว่าตัวรุ่นนี้จะมีเทอร์โบจากโรงงานครับพี่น้องระบบเกียร์เดินหน้า12ถอยหลัง12เกียร์เข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์เด้อพี่น้อง เดินหน้าถอยหลังปั๊บเดินหน้าถอยหลังกะบ่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้คือกันนะครับผมตัวนี้คลัตช์มัน10กว่าแผ่นพุ่นน่ะคลัตช์น้ำมันนะพี่น้อง ล้อหน้าล้อหลังเท่ากันเลยเหมือนกันกับรถ65นี่ครับ65ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,179,000 บาทได้ด้านหน้ากับผ่านหลังเด้อปกติมัน1.2 ล้านเกือบ1.3 ล้านนะครับผม1,300,000พุ่นนะ แต่ไม่ขายครับขายอยู่ที่ 1,179,000นะครับอุปกรณ์2ชิ้นให้ไปเลยด้านหน้ากับผ่านหลังนะครับผมตัวนี้รถน่าจะเหลืออยู่2คันนะ รถรุ่นนี้เหลืออยู่ที่2คันนะครับรุ่นนี้นะครับเอามาหาคันแปะกระส่งไปแล้วแล้วก็เซลล์ผู้อื่นส่งไปแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบอินเตอร์คูลเลอร์ออยล์คูลเลอร์ระบบเกียร์นะครับความสะดวกสบายรุ่นนี้ครับ ตรงนี้นะ แต่มีบางคนเพิ่นถามเซลล์แปะว่าเปรียบเทียบกันกับ รถ65นะครับราคาคันนี้จะแพงใน55เกียร์12จะแพงกว่ารุ่น65จะราคาอยู่ที่ 1,159,000 ต่างกัน 20,000 ต่างกัน 20,000 แต่อย่าลืมครับ65แรงบิดมันจะเยอะแต่55แรงบิดอยู่ที่198นิวตันเมตรรอบ 1,400 1,500 แต่ว่าตัวนี้แรงบิดจะอยู่ที่224 234 234ตัวนี้198ตัวนี้ รอบแรงบิดมันหลายกว่าแต่ว่าความสะดวกสบายคันนี้ เกียร์เดินหน้า12ถอยหลัง12เกียร์แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ออยล์คูลเลอร์ของน้ำมันไฮบางคนก็เอาคันนี้ก็จบกับบี้นะครับพี่ดอกก็แล้วแต่คนมัก บางคนบ่มักระบบเกียร์ power reverser เอาเกียร์แบบ top charge synchronize เข้าเกียร์บ่ต้องหยุดรถคือกันตัวนี้คือกันกับขับรถยนต์ครับเดินหน้าถอยหลังเหยียบคลัตช์ นะครับอันนี้จะคล้ายๆรถยนต์เป็นออโต้นะครับตัวนี้นะ นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับก็เป็น3สูบเทอร์โบคือกันครับเสียแปรเปิดฝากระโปรงให้เบิ่ง65กับ3สูบเด้อพี่น้องเครื่อง2009คือกันนะครับผมตัวนี้ นี่ ครับ3สูบเทอร์โบรุ่น 5065E นะครับ Top Charge Synchronize เด้อครับระบบเกียร์เพิ่นนะครับเดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง3เกียร์นะครับตัวนี้นะครับเข้าเกียร์เหมือนรถยนต์นะครับแต่55ธรรมดาเข้าเกียร์ต้องหยุดรถก่อนนะครับตัวนี้55แบบ12คูณ12นะครับผม มีด้วยกันตอนนี้เหลืออยู่2คันนะครับเพราะว่ารถเพิ่นเข้ามา5คันเหลืออยู่2คันเด้อพี่น้องตัวนี้นะครับ12คูณ12เข้าเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับปรับ ทิศทางได้สบายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคา 1,179,000 บาทนะครับสำหรับ55แรงตัว12คูณ12สำหรับ65ราคาอยู่ที่ 1,159,000 บาทเด้อพี่น้องต่างกันอยู่ 20,000 นะครับ ดาวเริ่มต้นถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะครับตั้งแต่55ขึ้นไปจะดาวเริ่มต้น 25% นะครับเฮาก็คูณเอาเฮาก็ลองคูณเบิงแต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดโทรหาผมได้เลย 0800109381 เซลแปะครับผมตัวนี้นะครับผมยกอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับตอนนี้คือยกเท่ากันหมดนะครับ2ตัน นะครับยกได้2ตันแต่ใช้ผานใบ26นิ้วด้วยครับตั้งแต่55แรง นะครับใช้ผาน 26 นิ้วนะครับผู้ใดที่สนใจรถดันดินนะครับหรือไปไถบุกเบิกรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใครไม่ชอบรถ 3 สูบ 4 สูบผมก็มีแต่ว่าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้เป็นรุ่น 5076E เด้อถ้ารถ 4 สูบมันเป็นตั้งแต่ 76 แรงขึ้นไปนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 4,500 4,500 ซีซีรอบ 2,400 เด้อนะครับอันนี้แรงบิดหลายครับพี่น้อง280 กว่าพุ่นนะ สำหรับ 76 แรงนะครับรุ่นนี้บ่มีเทอร์โบ นะครับไม่มีเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับผมก็ระบบเกียร์เดินหน้า 9 เกียร์เหมือนเดิมนะครับถอยหลัง 3 เกียร์นะครับตัวนี้นะครับผมนี่ครับผมใหญ่แห้งครับ ตัวด้านหน้า นี่ครับด้านในเครื่องยนต์ ปั๊มไฮดรอลิกใหญ่ใหญ่กว่ารถ 3 สูบแน่นอนครับตัวนี้ปั๊มใหญ่นะครับระบบ oil cooler นะครับผมของ น้ำกรองเครื่องเราก็มีนะครับผมตรงนี้นี่นะครับพี่น้อง นะครับผม อันนี้คือ 76 ราคาตอนนี้แถมอุปกรณ์ดันหน้ากับผานหลัง ผานหลังเลือกได้จะเอา 3 5 6 ได้หมดครับพี่น้องผู้ใดอยากได้7ต้องเพิ่มเงินเด้อนะครับเอาตามโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,746,000 บาทเด้อนะครับพี่น้องสำหรับ 76 แรงนะครับอ้าวมาดู 90 แรงนะครับตัวนี้ผู้ใดอยากได้รถใหญ่เขาก็มีนะครับอันนี้เป็น 90 แรงนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับรถ 76 แรงนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเพิ่มเทอร์โบเข้ามานะครับแล้วก็ปรับพวงมาลัยขึ้นลงได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ 90 แรงม้า 5090E นะครับราคาตอนนี้ 1,946,000 บาทเด้อพี่น้อง ตัวนี้เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบ 4,500 ซีซีผู้ใดมักใหญ่ก็เอาคันนี้เลยนะครับพี่น้อง สำหรับรถ 90 แรงนะครับสอบถามมาได้ครับใครอยากดูรุ่นไหนนะครับตอนนี้นะครับเซลแปะนะครับไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ้งเลยนะครับเฮาบ่ต้องตัดต่อวิดีโอให้ยาก นะครับให้เบิ้งนะครับในโชว์รูมเฮานะครับก็มีตั้งแต่รถเล็กถึงรถใหญ่นะครับหรือจะรถเฮ็ดนาเฮาก็มีนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงลงหน้านะบางทีเพิ่นอาจสิบ่ได้แถมถึง 2-3 ชิ้นเด้อพี่น้องนะครับก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของเดือนแต่ละเดือนนะครับตั้งแต่รถ40 แรงนะครับเหมือนอยู่ด้านหน้าของพี่น้องนี่นะครับเราจะแถมนะครับชุด ใบมีดดันดินแล้วก็ผานพวนนะครับแล้วก็ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ 40 ถึง 75 แรงเด้อพี่น้องที่แต่งชุดแบบนี้นะครับเหมือนกันกับ 40 แรงก็มีขาค้ำหลังคานะครับไฟสปอตไลท์ กระจกมองด้านหลัง 6 บานนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดไทเท มันสั้นเนาะแต่ละอันนะครับผมพี่น้อง ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับแต่งนะครับพี่น้องเวลาเขาส่ง พี่น้องไปนะครับผมแต่บางรุ่นอาจจะไม่มี LED แบบนี้นะครับเขาไม่ทำมานะครับผมตัวนี้นะครับบางรุ่นเขาก็ไม่ได้ติดมาเด้อพี่น้องนะครับผมอันนี้เซลแปะแจ้งไว้นะครับผมอ่ะใครที่สนใจนะครับติดต่อเซลแปะได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ 080 ครับ 010 9381 ครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมตรงนี้นะครับสำหรับโปรได้เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เด้อพี่น้องโปรโมชั่นเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อทุกเวลานะครับผมตรงนี้ลูกค้าสนใจคันใดโทรมาเบิ่งรายละเอียดกับเซลแปะก่อนได้เด้อพี่น้องนะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ